Freedom Zone นะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราก็กลับมาอีกอีกครั้งหนึ่งครับอ่าอยู่กับเกม Ragnarok Online Ragnarok EXE นะครับอันนี้ผมอยู่กับ แอสซาซิน นะฮะ แอสซาซิน ภารกิจที่จะมาเดินเล่นป่าพาแมวกระดูกมาเดินเล่นกันนะครับที่ป่าไฮออกนั่นเองนะครับพอดีว่านะครับก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับก็ยุ่งๆอยู่ไม่ค่อยได้มีเวลาด้วยนะครับอ่ะอันนี้ ก็จะมาเก็บเลเวลกันนะครับเก็บเลเวลกันต่อสังเกตเลเวลนะฮะก็ยังเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนเดิมเลยเนาะนะครับอ่า status ก็ตามนี้นะครับ status ก็ตามนี้ อืม อ่าวันนี้ก็เอาได้อาวุธใหม่มาด้วยนะครับให้อาวุธใหม่มาเนาะนะฮะ ก็ได้อาวุธใหม่ก็คืออะไรครับ จูนะครับจูสามรูบอกเจ็ดใส่ อ่าใส่การ์ดออกเลดี้เนาะนะครับอ่าต้องขอบคุณเพื่อนๆมากผมก็ไปหาข้อมูลอะไรมานะจากคลิปที่แล้วนะครับเออก็ อ่าลองกาต้าไปทั่วนะครับอ่าต้องบอกก่อนว่า อ่าตัวนี้นะเป็น แอสซาซิน ตัวแรกนะครับอ่าเป็นตัวแรกที่ผมลองเล่นอ่าผมก็ลองเล่นนะนะครับปกติก็จะเล่น hunter ฮันอะไรไปนะครับพวกอาชีพอื่นไม่ค่อยได้เล่นไงนะครับผมก็เลยต้องศึกษาข้อมูลจากที่อื่นแล้วก็ลองลองด้วยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะผมก็ได้ลองกาต้งกาต้าน้ำอะไรไปนะครับใช่ไหมนะครับมันก็ไม่แรงไงนะครับเออเอากาต้าตีคนมาตีด้วยก็ไม่แรงเออ ก็เลยสุดท้ายก็ได้ตัวนี้ครับได้มาถูกๆเลยนะครับ อ่าเป็นกาต้าออกเลดี้อ่าไปตีไฮออกโดยเฉพาะนะครับเออนะครับ อ่ะเราก็มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้ ก็พาพีทนะพาพีทมาด้วยพาพีทส่วนตัวมาด้วย โอเคมาเริ่มกันเลยนะนะครับผมก็เนี่ยฮะ อ่ะมาลืมใส่หมวกงูนะครับมา ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับเปิดครับว่าพีทสาวสวยของผมไปไหนนะครับพีทสาวสวยไปไหนก็ตัวนั้นก็พักพักไปแล้วนะครับอ่ะกดยาไวก่อนนะครับเตรียมความพร้อม อ่ะพร้อมแล้วกดยาไวกดยาไวตีช้าไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวตายเอา พีทสาวสวยก็คือผมอ่ะ จัดใหม่ฮะจัดใหม่จัดชีทพีทผู้ชายนะเออพีทผู้ชายแล้วนะครับอ่าหล่อเหลากันเลยทีเดียวนะครับเออหล่อเหลากันเลยทีเดียว มาพร้อมกับเมียวเมียวนะเหมียวน้อยนะครับเหมียวน้อยกระดูกนะครับ อ่าเริ่มจะหิวแล้วขอให้อาหารมันก่อนนะครับอ่าเปิดแถบสถานะไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าปลาตกครับปลาตกอืม ปลาตกเอาไปทำปลาจุ่มหรือเปล่านะครับหิวพอดีนะครับหิวพอดี เออ นะครับเรากินปลานะก็คือเรา ประหยัดนิดนึงนะครับ อ่าลืมติดพิษ เหมียวหัวเราะเออเหมียวหัวเราะเดี๋ยวเดี๋ยว ตีเลยนะเดี๋ยวตีเลยนะนะครับอ่ะยกนิ้วให้ด้วยนะเป็นไง นะครับอ่า ตามมาตามทันไหม นะครับ เอ บี นะครับอ่ะใจดีใจดีแจกนิดนึงนะฮะ ฮิวตัวเองก่อน ก็เดินตีชิวๆครับเดินตีชิวๆไปนะครับอ่า Orc Archer Orc Archer เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดเราอาชีพอะไรครับอาชีพอะไรเราเป็นโจรนะครับเป็นโจรเราต้องเก็บให้หมดนะครับเออไม่ใช่เทศบาลนะเออเทศบาลเก็บให้หมดเราเป็นโจรเกี่ยวอะไรนะครับเออ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อนครับ เอาวิ่งหนีซะงั้นนะกำลังจะเดินมาดูว่าเขาทำอะไรตกหรือเปล่านะครับเออจะได้ขโมยเลยนะเออ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงของใครของใคร ของตัวเองเออลืมเก็บนะครับลืมเก็บ นึกว่าของใครจะขโมยอ้าวแมวหัวเราะด้วยนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว มีบีก่อน อ้าวผิดผิดจังหวะต้องเบสซิ่งก่อนแล้วก็ค่อยเอจิถูกไหมนะครับอ่าเบสซิ่งมันไม่มีดีเลย์ไงนะครับ อ่าพีทสวยแล้วพีทโดนแล้วพีท ต้องสู้อย่างระมัดระวัง อ้าวใครใคร เอ้าใครทำโตครับ เก็บสิครับ รออะไรนะครับผม หาอาชีพอะไรครับ อาชีพโจรใช่ไหมเก็บนะครับ เราไม่ได้ขโมยนะนะครับ เราเป็นพลเมืองดีนะครับผม เราก็อะไรฮะ เก็บครับ อ่า ทำความสะอาดป่านะครับ เออ เก็บป่ารักษาป่านะครับ เอาพีทโดนตลอดอะไรวะนะครับ เหมือนมอนมันจะรู้นะว่าพีทเราหลบไม่ได้นะครับ เออ มันรู้นะ เออ ตัวแอสซาซินมันหลบได้มันก็ไม่ทำอะไรนะนะครับ สังเกตว่า เวลาเราไปเวลนะอย่างเงี้ย เวลาตัวไหนอ่อนๆนะครับ มอนมันก็จะตีตัวนั้นแหละนะครับ เหมือนมันจะรู้นะครับ มีกระตุกด้วย ชิบหาย เก็บไม่หมดนะครับ เออ เหมือนจะรู้ เหมือนจะรู้ อ่า อ่า ปลาตกอีกแล้วครับ ปลาตกรัวๆ พีชจะตายแล้ว พีชจะตายแล้วนะครับ อ่ะ ไป ส่งพีชกลับดีกว่า ส่งพีชกลับ เอาสวยครับ กลับไม่ได้นะครับ ต้องช่วยพีชก่อน เฮ้ย ไหนจะมาเก็บของเราหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้ เราส่งพีช ส่งพีชไปก่อน ส่งพีชไปแล้วนะครับ เออ เราลุยเดี่ยวดีกว่านะครับ ลุยเดี่ยว เอ้า ได้ gift box ครับ ได้ gift box ได้ค่าปลาแล้ว ตีแบบชิวๆครับ gift box ตกนะครับ บอกเลย อ่า ใส่หมวกงูนะครับ หมวกงูใส่การ์ดกล่องของขวัญด้วยนะ เออ ได้ค่าปลาแล้วครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ อ่า พาแมวมาเดินเล่น เออ ได้หา หาค่าอาหารแมวนั่นเองนะครับ เอาปลาตกแล้วนะครับ เออ เก็บ เก็บ เอาเลี้ยงแมวนะครับ ตัวเองยังจะกินเลี้ยงตัวเองไม่รอดนะครับ ยังต้องเลี้ยงแมวอีกนะครับ มันใช่เรื่องไหมนะครับ เดี๋ยว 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 แย่งกันกินนะครับ เออ ต้องบอกว่า เออ เจ้าของกับสัตว์เลี้ยงต้องแย่งกันกินนะครับ เออ แต่ดีที่ว่ามันกินอย่างเดียวกันนะ เออ ก็ไม่หนักนะครับ ไม่เป็นภาระ ถึงจะเป็นภาระของลูกหลานนะครับ เออ เจ้านายอย่าว่าอย่างนั้นสินะ แมวมันก็จะว่าอย่างนั้นนะ เออ เดี๋ยวมันงอนไปนะครับ หนีเลยนะครับ สู้ระวังนิดนึง อย่าตายนะ นะครับ บอกก่อน ผมตายไงนะครับ แมวแม่งอาย อายนานมากบอกเลยนะครับ กูตายครั้งเดียวนะครับ แมวอายเป็นชั่วโมง ต้องกลับมอไปนั่งเลี้ยงครับ นั่งเลี้ยง ผมไม่กล้าตายครั้งที่สองนะ เดี๋ยวแมวมันจะหนีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแมวมันตอนนี้ทำ quest มานะครับ แมวทำ quest มาไงนะครับ ช่วงอะไรนะ ช่วงฮาโลวีนนะครับ แอมไหม เดี๋ยวเดินไปดูซิมันทำอะไรวะ หลบมุม นี่สิ กินไม่ได้ โอ้โห ใส่กระบอง กระบองโซนิกด้วยนะฮะ ขอ เอ บี ก่อน เอ บี ทีจ้า นะฮะ เอ้า เฮ้ย มุดดินทำไม เอาหนีเลยนะครับ หนีเลย ยังไม่ทันได้ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบอะไรนะครับ ไปเลยบินเลยนะครับ บินเลยนะครับ มา ไปต่อนะครับ ไปต่อ ไม่มีขบวนใหญ่ให้เราเลยหรือนะฮะ อ่ะ หาขบวนใหญ่สิ ของตัวนะครับ มานี่ดิ อ่ะ ตาม ตามพี่มา นะครับ เนี่ย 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 เออ เอาได้ครับไปแล้วครับ โอ้โห สติลตก อือหือ ได้ค่าอาหารแมวแล้วนะครับ ได้ค่าอาหารแมวแล้วนะครับ แมวดีใจเลยนะครับ แมวดีใจเลยว่า อ่ะ เจ้านายได้อาหารปลาแล้ว เมี้ยวนะ นะ ยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะครับ เฮ้อ บอกเลยนะครับตามมาครับ มา พาแมวมาเดินป่าให้อาหารแป๊บนะครับ ให้อาหารเจ้าเหมียวแป๊บ เหมียวปวดฉี่ปวดขี้ปวดอะไรหรือเปล่า อย่า อย่ามองอย่า เออ ส่องอะไรจะลาก มันจะลาก คนจะลาก อืม จูบเหรอ จูบ นี่ได้ปลาอีกแล้วนะครับรู้สึกว่ามอนมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ สงสัยว่าคนจะเยอะนะ เก็บให้ เก็บให้หมดครับ เก็บให้หมดนะ อย่าทำทิ้งๆขว้างๆครับ เออ นะฮะ มาสองสามมาครับ มา ตึง ตึง มา ขออีก ขออีก ขบวนขบวนมาเป็นขบวนนึบ โอ้โห ไม่สวยเลย มุดไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห เซ็งเลย ไม่เป็นไรครับอ่ะเก็บได้อยู่นะครับ อ่าติด curse ติดอะไรด้วยนะครับของเราพกลูกธนูด้วยนะนะผมไปดูคลิปมานะครับอ่าคลิปใน YouTube ของเพื่อนเรานี่แหละนะครับ อ่าจะเป็นแอสซาซินว่าทำไมอ่าติดติดลูกธนูได้ด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมใช้ลูกธนู curse นะนะครับติด curse นะครับ อ่าเหมือนเมื่อกี้นะครับทำไมต้องใส่ curse เวลาเราที่เรากิมทูธนะครับมันถึงไม่เดินเวลาประมาณห้าวิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราตีตีอยู่อย่างเงี้ยกิมทูธอยู่อย่างเงี้ยนะครับมอนมันจะเดินหนีไปครับถ้ามันติด curse มันก็จะเดินช้าทำให้เรา ฆ่ามอนได้นะครับเออมันมันหนีเราไม่ได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ อ่ะปาบปาบอือหือเฮ้ย มันปาบนี่นี่นี่ สุดยอดนะครับอ่ะอีกแล้วตึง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 เอบเออชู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  มาเลย เชี่ยเฮ้ย โอ้ย เอ บี หมดก็งานเข้าแล้ว เอ บี หมดแล้วมา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเรียกพีส่วนตัวมาพีส่วนตัวไปไหนวะงอนไปไหนแล้ววะ หิวข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่ากินหนีไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแล้วนะฮะ เออ ว่า พีทเราแอบไปไหนนะครับเออแอง เดี๋ยวแป๊บนะครับหาตามตามหาพีทแป๊บ มาต่อนะฮะเออไปเรียกพีทมาแล้ว ห้าตัวห้าตัวห้าตัว ห้าตัวห้าตัวก็เอานะ เฮ้ย ไม่วิ่งมานะครับเสียรูปขบวนความสวยงามนะครับเสียความสวยงามมาเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ สำหรับในคลิปนี้นะครับแมวน่าจะได้มาออกกำลังกาย เก็บเก็บรกรกรกชื้นป่ารกชื้นนะครับเดี๋ยวมาทำให้ป่ารกชื้นแมวก็นะครับอ่าโอเค แมวก็ไหนเดี๋ยวหาหาบันไดนี่ไงนี่ไงปุ๊บบันไดหัวกะโหลกเท่มากนะฮะ ฮะ แมวมึง โถเอ้ย อ้าว นี่ก็ได้วะ นะฮะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ หาอะไรนะครับ หาอะไร อ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ได้จุดแล้ว ได้จุดแล้ว มากิ้วกิ้วอะไรครับ บี เอส นะฮะ เอ้ย บีโก้ บีโก้ ฮะ โยนการ์ด ปีโก้ ปีโก้ โชว์อีกนะครับ โยนการ์ด ปีโก้ ปีโก้ แล้วก็ไปนะครับ โอเคนะครับ ผมพาแมวมาออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะครับ พาแมวมาเดินป่าไงนะครับ อ่า สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อยก็แล้วกันนะครับ ผมไปก่อยเลยนะ นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนาน เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมเพื่อนๆก็ถ้าชอบถ้ายังไงนะก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดถูกใจนะครับ กดติดตาม อ่า YouTube freedomzone ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่า ผมรำคาญแล้ว อ่า มา นี่ นี่ เออ คนกำลังพูดเก็บ นะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่า Freedom Zone ก็กิวนี้นะครับ อ่า ก็เชิญชวนนะครับ อ่า พวกเรานะครับ อ่า คนที่ อ่า รักในการเล่น Ragnarok นะครับ เกมที่สุดยอดแห่งความคลาสสิกนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ อ่ะ ผมเล่นเซิร์ฟไอริสนะครับ ไอริสมาเล่นด้วยกันได้นะ นะครับ อ่า เล่นด้วยกันได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถัดๆไปนะครับ ต่อๆไปอย่าลืมติดตามกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีแจก อ่า ของด้วยนะครับ อ่า ก็มาเล่นด้วยกัน มาเก็บเลเวลด้วยกัน มาตีด้วยกันได้นะ นะครับผม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปก็ติดตามรับชมรับฟังกันครับว่าจะทำ อ่า จะไปที่ไหนต่อนะ นะครับ ไม่มีอะไรให้ อ่า ติดตามกัน โอเค นะครับ ไปจริงๆละนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ นะฮะ อ่า จะก่อนหรือจะก่อนหรือจะก่อยก็ ขอตัวแล้วนะครับ อ่า โอเค ในคลิปนี้ สวัสดีครับ